ำไหลจากที่สูงไปต่ำแต่ไม่ได้หมายความว่าน้ำจะไหลจากเหนือมาใต้นะฮะ น้ำไหลจากตะวันตกไปตะวันออกได้ครับ อย่างเช่น ระบบน้ำในพื้นที่ภาคอีสานทั้งหมด ชัยภูมิเอ่ย โคราชเอ่ยเวลาน้ำท่วม น้ำมันจะมาออกที่อุบลราชธานีเท่านั้น คุณเห็นไหม สีส้มสีม่วงกับสีเหลืองเนี่ย น้ำจากอีสานจะไหลจากซ้ายสู่ขวาเท่านั้นฮะ ดังนั้นน้ำท่วมชัยภูมิกับน้ำท่วมโคราชไม่เกี่ยวข้องกับกรุงเทพและภาคกลาง ใช้คำนี้ อีกที่หนึ่งคืออะไร จากตาก นี่คือแม่น้ำปิง นี่คือแม่น้ำยมนะฮะ นี่คือแม่น้ำปิงขออภัยครับ นี่คือแม่น้ำวังนะครับ นี่คือแม่น้ำปิง นะฮะ แล้วก็นี่คือ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เอ๊ะ แล้วก็นี่คือแม่น้ำป่าสักนะฮะ แต่ละที่เนี่ยเขาก็จะมารวมกัน เรานี่คือแม่น้ำยมนะขออภัยนี่คือสุโขทัยนะฮะนี่คือแม่น้ำยม แล้วก็นี่คือแม่น้ำปิงนะฮะ ซึ่งมันก็จะไหลมารวมกัน กลายเป็นนครสวรรค์เราไม่นับพื้นที่ที่น้ำไม่ท่วมในปีนี้ก็แล้วกันนะฮะ แล้วก็ที่ลพบุรีนี่ก็คือป่าสักชลสิทธิ์มันจะไหลมาออกกันที่จากเหนือลงมาใต้จริงๆ จากเหนือลงมาใต้แล้วก็ลงอ่าวไทย น้ำเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ มันจะเป็นประมาณนี้นะฮะซึ่งคราวนี้คุณผู้ชมครับ เราต้องบอกว่าอะไร ระบบน้ำเนี่ยมันจะแยกกัน2ระบบแบบนี้ แล้วก็ต้องเคลียร์ให้ชัด เอาให้ชัดเจนเลยนะฮะว่า เวลาเราพูดถึงระบบน้ำในภาคกลาง แล้วก็ระบบน้ำในภาคอีสานนั้น มันจะแยกกันออกอย่างชัดเจน ความจริงก็คือน้ำ ไหลจากที่สูง ลงไปที่ต่ำ แต่จะไหลจาก ตะวันตกไปตะวันออกก็ได้ หรือเหนือลงใต้ก็ได้ ต่อข้อถามที่ว่ามีไหมที่น้ำไหลจากใต้ไปเหนือ ได้ครับ ถ้าทิศใต้อยู่สูงกว่าทิศเหนือ น้ำก็จะไหลจากทิศใต้ไปยังทิศเหนือ ดังนั้นคำว่าสูงกับคำว่าต่ำไม่เกี่ยวกับเรื่องทิศทาง นี่คือสิ่งที่อยากจะอธิบายไว้ในเบรกนี้ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับ เรามีเวลาสั้นๆ มีเวลาจำกัดอยู่ประมาณนี้ แยกแม่น้ำให้ออก ทิศไหนไหลมาจากทางไหน ระบบน้ำของตรงไหนคือระบบน้ำอะไร แล้วเราจะเข้าใจเกี่ยวกับปรากฏการณ์น้ำท่วมมากขึ้น พักสักครู่ครับ ช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อกับข่าววันศุกร์ฮะ